สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Noy Ma Share วันนี้หิมะตกเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ ตกเยอะมากเลยค่ะ ลมแรงด้วย แต่อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะวันนี้ แต่ว่าหิมะตกเยอะ รอลุ้นแสงเหนือก็ไม่เห็นสักทีค่ะ หิมะตกเมฆเยอะ หิมะตกเยอะมากเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ นี่ ระยิบระยับเลยค่ะ เยอะมากเลย พายุเข้าอีกแล้วค่ะ นึกว่าจะหยุดตกมาแล้ว ยังมีมาอีกเลย นี่ ตกเยอะมากเลยค่ะ ดู หิมะตกเยอะมากเลย หิมะตกเยอะมากเลยค่ะ ดูความสูงของหิมะอ๋อ เยอะมากเลยค่ะ ขนาดตัก หิมะออกไปบางส่วนแล้วคิดว่าจะไม่ตกลงมาอีกก็ตกมาเยอะเลยค่ะ ไม่หมดสักทีหรอกหน้าหนาวนี่ อยากเห็นแสงแดดแล้วค่ะ ดูกองหิมะเยอะมากเลยค่ะ กองสูงเลย ตกหนักเลยค่ะ คนเราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นหมอกหนาเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ คนก็ไม่ค่อยออกมาเดินกันเท่าไหร่ พักผ่อนอยู่ที่บ้านค่ะ ตกเยอะเลย จะได้เห็นอีกไหมแสงเหนือนี่ วันนี้หิมะตกทั้งวันเลยค่ะ ตกตั้งแต่เช้า จนค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้ 4:30 ยังตกอยู่เลยค่ะ ตกเยอะมากเลย คิดว่าแต่จะหมดไปแล้ว แต่ก็ยังตกอยู่ คืนนี้แสงเหนือจะมาก็ไม่ได้เห็นอีกแล้วค่ะ มาอยู่นี่ 4-5 ปีแล้วยังไม่ได้เห็นเลย อากาศก็จะ ครึ้มๆแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ อยากเจอแสงแดดมากๆแล้ว เมื่อไหร่จะถึงหน้าร้อน จะได้ไปเก็บเห็ด เก็บบลูเบอร์รี่กัน น้ำค่ะ หิมะเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราจะไป เยี่ยมพ่อปู่กับแม่ย่าค่ะ ทุกวันอาทิตย์เราก็จะไปหาค่ะ ดูหิมะบนหลังคาบ้านค่ะ หนามากเลยค่ะ โอ้ย ตกตลอดเลยนี่ หิมะ หนามากเลยค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลย นี่ดู หิมะแบบว่า สูงมากเลยค่ะ ลมด้วย เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนค่ะ เยอะมากเลยดูหิมะ กินข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนค่ะ หิมะยังตกอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ น่าจะทุ่มหนึ่งไม่ได้ดูนาฬิกา ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วค่ะ หิมะยังตกอยู่เลยค่ะ ก็ยามค่ำคืนก็สวยดีนะคะ นี่ จะมีไหมคืนนี้แสงเหนือรออยู่นะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ กดไลค์ได้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ